สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เดี๋ยวจะมาทำตัวช่อบายศรีโบราณนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็มีถามเข้ามาให้ทำตั้งตั้งหลายแล้วนะครับ ตั้งตั้งหลายคนแล้วที่ให้ให้ให้ทำให้ดูนะครับ ก็ไม่ได้มีโอกาสได้ทำสักทีนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมจะมาเริ่มทำให้ดูนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ดูคลิปแบบไม่ข้ามโฆษณานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปนะครับ อันนี้เป็นการเข้าช่อแบบ ธรรมดานะครับ ไม่ได้เข้ากลับข้างนะครับ เดี๋ยวมาทำให้ดูกันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นแบบที่ไม่ใส่ดอกพุดนะครับ เพื่อที่ว่าจะเอาไป เสียบดอกไม้สดนะครับ อันนี้ผมจะทำในแบบที่ผมถนัดนะครับ พอดีว่าไม่ได้เตรียม คือไม่ใช่ว่า ไม่ได้เตรียมใบตอง ไม่ได้เตรียมอะไรหรอก ไม่ได้ฉีกไว้หรอก คือผมไม่ถนัดนะครับ ฉีกไว้แล้วมันไม่ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่เท่า มันไม่ได้ขนาดที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวทำไปด้วยฉีกไปด้วยเลยนะครับ อันนี้ก็คือ ถ้าใครติดตามอยู่ก็คือเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ อันนี้นะครับสำหรับมือใหม่เนาะ คลิปนี้จะสำหรับมือใหม่เลย ปกติเราก็ต้องใส่แกนเนาะ เราก็ต้องใส่เหมือนกันนะครับ เพื่อให้มันจับง่ายนะครับ ลวดเราจะใส่หันขึ้นด้านบนแบบนี้นะครับ เพื่อไม่ให้มันทิ่มมือนะครับ ใช่อะไรหรอก ช่วงบนๆเราใช้ใบตองเอ่อประมาณ หนึ่งนิ้วนะครับ นิ้วครึ่ง ถึงสองนิ้วนะครับ เนี่ยตัวใบตอง ฉีกความกว้างนะครับ ตัวช่อบายศรีอีสานช่อบายศรีโบราณเนี่ยมันเข้าง่ายนะครับ เราไม่ต้องไป ห่อนิ้วนะครับ ด้านข้างนะครับ ให้เราเล็งแบบนี้นะครับ ด้านข้าง ตัวหลังเนี่ยจะแม็กหรือไม่แม็กก็ได้นะครับ แล้วแต่ความถนัดนะครับ ข้อดีของการทำไปด้วยม้วนไปด้วยคือเราจะได้วัดขนาดตรงนี้พอดีนะครับ ถ้าเราเกิดว่าเราม้วนไว้แล้วเนี่ยบางทีมันจะไม่พอดีนะครับ ต้องมานั่งเลือก เราก็เว้นช่องไฟให้มัน เท่าๆกันนะครับ ช่องไฟเราเว้นให้มันเท่าๆกัน ไม่ถี่เกินไปไม่ห่างเกินไปนะครับ เอา ดูสบายตานะครับ มองจากด้านข้างแบบนี้นะครับ มองจากด้านหน้า ด้านข้างนะครับ เราก็เจียออกนะครับ หนีบออก ถ้ารู้สึกว่ามันมันมันตัวแกนมันบางนะครับ มันจับยากเราก็เสริม อีกอย่างหนึ่งนะครับ เราหันด้านนี้นะครับ เนี่ยตัวเนี้ยที่เราพับเข้ามาเนี่ยหันเข้าด้านในนะครับ แม็กก็ไม่ต้องหนีบเยอะเกินไปนะครับ หนีบแค่พออยู่นะครับ คือสะบัดแล้วไม่หลุด พออยู่ในที่นี้คือสะบัดแล้วไม่หลุดนะครับ จะให้ดีนะครับ เราดัดไปด้วยเลยนะครับ เราจะได้เห็นทรงบายศรีนะครับสำหรับมือใหม่นะ ดัดให้มันเป็นทรงงอโค้งนะครับ ตามที่เราต้องการบายศรีอีสานเนี่ยเราจะต้อง ใส่ลวดนะครับ ถ้าเกิดว่ามือใหม่นะครับ แต่ปกติเขาก็ใส่ลวดกันนั่นแหละ ใบตองที่ทำเราทำนิ้วครับ เราก็ฉีกขนาดใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ คือมันต้องทำแล้วต้องปรับเอาเองครับ มันจะจะจะให้บอกว่า นิ้วที่หนึ่งถึงนิ้วที่ห้าขนาดเท่านี้เท่านี้เท่านี้ก็ได้นะครับ แต่บางคนทำแล้วมันไม่ได้ตามที่เราบอกนะครับ ก็คือเราต้องทำแล้วเราต้องปรับขนาดเอานะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ ดูดูวิดีโอแบบไม่ข้ามโฆษณานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปนะครับ เป็นค่าเน็ตนะครับ มองเวลาเรามองจากด้านหน้านะครับ มันก็จะเป็นทรงนี้เลยนะครับด้านจากด้านข้าง อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องคุมนะครับ คือคือทรงด้านข้างตรงนี้นะครับ เราต้องคุมให้ได้ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะบานบานเกินไปมันก็ไม่สวยนะครับ แต่ใครจะทำแบบนิ้วแบบนี้ไว้ก่อนก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ หรือใครจะทำไปด้วยม้วนไปด้วยนะครับ แต่ว่าตัวที่เราทำเสร็จก่อนเราต้องแช่น้ำนะครับ เก็บงานเราต้องแช่น้ำ ถ้าเกิดว่าวันไหนที่อากาศร้อนๆนะครับ เราต้องแช่น้ำ สำคัญเลยนะครับ ช่องไฟต้อง เว้นระยะให้เท่าๆกันนะครับ นี่ผมจะทำแม่สิบเก้านะครับแม่สิบเก้า ต่อกันเลยนะครับ เมื่อกี้น้ำแข็งมานะครับ เดี๋ยวลงน้ำแข็งไว้ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนได้ ขนาดนะครับ ความยาวนะครับ เอ่อของช่อนะครับจำนวนนิ้วนะครับ ตามที่เรา ต้องการนะครับ อันนี้ผมต้องการสิบเก้านิ้วนะครับ แม่สิบเก้า ตัวที่จะมาทำนิ้วนะครับ เราก็ต้อง ให้มีความยาวนะครับ ความยาวตามที่ ตัวนี้นะครับ มันเพิ่มขึ้นนะครับ นิ้วล่างๆเนี่ยจะเป็นความกว้างห้านิ้วนะครับ ความยาวก็ เจ็ดแปด นิ้วเป็นอย่างน้อยนะครับ เพื่อที่หางมันจะได้ถึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเวลาเราเข้าแล้วเราดันนิ้วให้ยาวขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในกรณีนี้นะ ส่วนตัวผ้านุ่งเนี่ย จะต้องไม่ต่ำกว่าสามนิ้วนะครับ สองถึงสามนิ้วเนี่ยต้องอยู่ประมาณนี้ ของแบบนี้นะครับ ต้อง ต้องทำบ่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่มีพื้นฐานแล้วอ่ะ มันจะง่ายทำดูแล้วสามารถเอาไปทำตามได้ แต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยทำเลยนะครับ เป็นมือใหม่เลยจริงๆนะครับ อันนี้ต้องอาศัยการฝึกฝนนะครับ ทำความเข้าใจ หางมันอ่อนใช่ไหม เราก็หาเศษใบตองหรือใบตองที่เราไม่ได้เอามาใช้เข้าตัวนะครับ ที่มันไม่ค่อยสวย เราก็เอามาทำแกน เอามาทำแกน ให้เรามองจากด้านข้างแบบนี้นะครับ เราจะเห็นความโค้งความ อะไรของเขานะครับ แล้วก็เล็งจากด้านหน้าด้วยว่ามันตรงไหม ครับ ตรงนี้นะครับ กับตัวนี้จะต้องตรงกันเสมอนะครับ แล้วก็แม็กล็อกไว้นะครับ พยายามให้ตรงกันที่สุด ย้ำอีกครั้งนะครับ ตัวนิ้วบายศรีเนี่ยเราจะพับไว้ก่อนก็ได้นะครับ พับแล้วแม็กไว้ก่อน ก็ได้ เตรียมไว้นะครับ มันก็จะสะดวกนะครับ เราไม่ต้องมานั่งพับแบบนี้นะครับ ไม่ต้องมานั่งม้วนเข้าม้วนเข้า แต่อันนี้คือที่ผมม้วนเข้าเพราะว่าหนึ่งเลยคือเราสามารถปรับได้เลยนะครับ ไม่ต้องมานั่งเลือก นิ้ว เพราะบางทีเราม้วนไม่เท่ากัน อีกสองนิ้ว ข้างตรงหน้าตรงแล้วเราก็แม็กได้เลย บางทีแม็กก็งอแงนะ ใช้งานแบบมานานมาก ขนาดมันไม่ได้ ก็ปรับได้นะครับ อันนี้คืออันนี้สำหรับสำหรับใครที่ถนัดแบบผมนะ เพราะว่าอยากให้ด้านหน้าเนี่ยมันเท่ากันหมด เวลาเรามองขึ้นอย่างนี้ มันขยายขึ้นเรื่อยๆ ใส่กลีบ ผักกานะครับ ปิดฐานตรงนี้หน่อยนึงเพื่อปิดบางทีเราบางทีเราเย็บแม็กนะครับไอตัวนิ้วบายศรีนะครับ แล้วก็ อาจจะมีเห็นลูกแม็กบ้างนะครับ แล้วก็ปิดไว้หน่อย อันนี้จะปิดหรือไม่ปิดก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เลย ก็เก็บงานนะครับ เก็บงานวิธีเก็บงานของผมก็จะแบบนี้เหมือนกับการเก็บงานของช่อบายศรี ประยุกต์ทั่วไปนะครับ ตัวด้านหลังตัวนี้เราก็พับเข้าหน่อย มันจะได้ไม่เห็นนะครับ สีที่แตกต่าง ตัวเนี้ยเย็บให้แน่นเลยนะครับ แล้วเราก็ตัดส่วนที่ เกินออกไปนะครับ ก็จะได้ช่อบายศรีเป็นช่อโบราณนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ สนับสนุนนะครับ ช่องโดยการไม่กดข้ามโฆษณานะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ